หมอดูชื่อดัง เตือนเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นิมิตร้าย โลกจับตาดวงเมืองถอยหลัง เผยคำทำนายดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บุคคลสำคัญขัดใจกันจะตกจากตำแหน่ง อาจมีการปรับครม.ในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ หรือยุบสภา ระวังการก่อวินาศกรรม เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาวะการเงินตึงตัว เราจะเสียเปรียบทางการค้ากับต่างประเทศ เป็นหนี้สินมากมาย ตลาดหุ้นเจอกับภาวะคับขัน ตกเป็นทองร่วง ร่วงหล่นตลอดเดือน ดวงดาวต่างๆยังไม่มีการปลอดโปร่ง มีสัญญาณบางอย่างบ่งบอกว่าผู้ใหญ่ในแผ่นดินเป็นอันตราย ย้อนคำทำนาย นอสตราดามุสเมืองไทย เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ได้แชร์กันไว้ สำหรับหลายเหตุการณ์ที่ถูกพูดถึง ทางนี้ โหรโสรัจจะนวลยู นอสตราดามุสเมืองไทยได้ทำนายไว้ เมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงเหตุการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นในแต่ละเดือน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เรียกว่าเพิ่งผ่านมาแค่ไม่กี่เดือน สถานการณ์โลกและไทยไม่สู้ดี ทั้งเรื่องของโรคระบาดโควิดกลายพันธุ์ สงครามยูเครนรัสเซีย สินค้าแพง เงินเฟ้อ ราคาน้ำมันพุ่งทะยาน ม็อบชาวนา เลือกตั้งไม่เลือกตั้ง หรือเหตุการณ์การสูญเสียนักแสดงสาวแตงโมนิดา จากนี้ไปจนถึงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เฝ้าจับตาเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้น นอสตราดามุสเมืองไทย กล่าวถึงเหตุการณ์เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาว่า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรคระบาดชนิดใหม่ แพร่กระจายไปทั่วประเทศ คนจำนวนมากติดโรคนี้อย่างรวดเร็ว หายารักษาไม่ได้ ประชาชนและแพทย์ต้องตายลงเป็นจำนวนมาก เกิดความแห้งแล้งรุนแรงทุกภาค ประชาชนขาดเครื่องใช้และน้ำบริโภค บ่งบอกถึงเดือนอันตรายประมาทมิได้ทุกๆทาง ความสูญเสียทรัพยากร การแตกความสามัคคีภายใน และอุบัติเหตุครั้งใหญ่ๆ ข่าวอันน่าสลดและสะเทือนใจที่สุด บุคคลที่กุมกำลังอยู่ น่าจะตระหนักถึงอันตรายทั้งภายในและภายนอกที่ค่อนข้างรุนแรงมาก ระยะนี้ บุคคลสำคัญและมีชื่อเสียงของประเทศจะถึงแก่กรรม ผู้คนระสำระสาย อาจมีอุบัติเหตุหมู่ เช่นโปะล่ม เรือโดยสารขนาดใหญ่อับปางกลางทะเล ล้มตายเป็นจำนวนมาก อุบัติเหตุใหญ่ๆเกิดขึ้นได้ตลอดทั้งเดือน มีการตายหมู่จากเครื่องบิน รถยนต์ ทางเรือ เกิดแผ่นดินไหวสุดหฤโหด เท่าที่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทย ฝังคนทั้งเป็นนับร้อยนับพัน เศรษฐกิจถดถอย เกิดโรคระบาดและภาวะขาดแคลนเครื่องอุปโภค โจรผู้ร้ายฉวยโอกาสปล้นสะดม ปลายเดือนธนาคารและสถาบันการเงินส่วนเซ ผู้คนแห่ถอนเงิน บ้านเมืองอลเวง ตลาดหุ้นไทยอย่างอับเฉาสุดจะเยียวยาได้ วาตภัยจะมีอำนาจร้ายแรงที่ทำให้เกิดความเสียหาย แก่มนุษย์ทั่วไป เกิดน้ำท่วมใหญ่ในปากีสถาน คนตายเป็นพัน ในจีนน้ำท่วมรายล้านเอเคอร์ และวาตภัยอันเกิดจากไต้ฝุ่นได้ทำความเสียหาย แก่ประเทศญี่ปุ่นภาคใต้อย่างหนัก ประเทศแห่งหมู่เกาะทะเลใต้และมหาสมุทรแปซิฟิก ซีกตะวันตกจะเกิดวาตภัยอันรุนแรง ซึ่งประเทศออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ กับหมู่เกาะฟิลิปปินส์จะอยู่ในข่ายอันตรายด้วย รวมทั้งภูเขาไฟใต้ทะเลจะปะทุขึ้นมา แถบแอฟริกา อาจใช้อาวุธร้ายแรงเข้าประหัตประหารกัน เศรษฐกิจทั่วโลกตกต่ำ อาหารการกินขาดแคลน โรคภัยคุกคาม ปากีสถานนองเลือด ตำรวจยิงชาวบ้านตายเป็นร้อย บาดเจ็บสาหัสเป็นพัน และในเมืองสำคัญในปากีสถานอีกจำนวนมาก เกิดแผ่นดินไหวในอิหร่านอย่างรุนแรง มีคนตายจำนวนมาก บาดเจ็บเป็นจำนวนแสน ราษฎรไร้ที่อยู่ห้าหมื่น และเกิดแผ่นดินไหวในประเทศเม็กซิโกติดตามมา เกิดการจลาจลในนครนิวยอร์กสหรัฐ คนนับแสนปั่นป่วนพากันเผารถยนต์ ตำรวจต้องขว้างระเบิดน้ำตาและใช้สายดับเพลิง ฉีดน้ำสลายผู้คน นอสตราดามุสเมืองไทย เตือนระหว่างเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ความยากลำบากยังคงมีต่อเนื่อง อุบัติเหตุใหญ่ๆยังมี มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การเมืองบ้านเราระส่ำระสาย และมีภัยรอบข้าง ทำให้ดูเหมือนเกิดความคับขัน มีอัคคีภัยร้ายแรงทั่วทุกภาคของประเทศไทย ไฟป่าเผาผลาญ ไฟลุกโชติช่วงไปทุกหนทุกแห่ง มีการลอบวางเพลิง จะเกิดอุบัติเหตุหมู่ คนตายนับสิบและบาดเจ็บจำนวนมาก บุคคลสำคัญจะขัดใจกัน จะตกจากตำแหน่ง อาจมีการปรับครม.หรือยุบสภา ระวังการก่อวินาศกรรม ความตึงเครียดของชายแดนยังไม่บรรเทา อยู่ในสภาพเดือดร้อน บ้านเมืองจะมีการปฏิรูปเป็นการใหญ่ นักวิชาการคงจะถูกดึงเข้ามาช่วย แต่ดวงดาวของบ้านเมือง คงถดถอยหลังเข้าคลองแบบชนิดกูไม่กลับ ต่อให้เทวดาหน้าไหน ก็อาสามาแก้ไขปัญหาอันยุ่งยากสลับซับซ้อน ซ่อนเงื่อนของประเทศมิได้ จะสูญเสียบุคคลสำคัญของประเทศในระยะนี้ เป็นนิมิตร้ายของสยามประเทศ ย่อมจะวุ่นวายไปทั่ว ยังประสบกับสภาวะตกต่ำเศรษฐกิจหุ้นตกวินาศสันตโร ธนาคารจะเข้าสู่จุดคับขัน ความลำบากยากแค้นจะมีไปทั่ว ชาวนาเกษตรกร มีหนี้สินเป็นจำนวนมาก มีคนอดอยากล้มตาย จะประสบกับภัยแห้งแล้งขาดแคลนน้ำดื่มและน้ำใช้ทางการเกษตร และอุตสาหกรรม เกิดสงครามแย่งน้ำ ทั่วโลกจะเกิดอุบัติเหตุครั้งใหญ่ทั้งทางบกทางน้ำและทางอากาศ เครื่องบินจะตก สหรัฐอเมริกาจะพบกับความหนาวอันรุนแรง พายุหิมะ บ้านเมืองจะเป็นอัมพาต โดยเฉพาะจะมีคนตายเพราะความหนาวเป็นจำนวนมาก เกิดไฟป่าครั้งใหญ่ในออสเตรเลีย ต้นไม้บ้านเรือนเสียหายไปมากกว่าครั้งใดๆ เกิดไฟไหม้ป่าตอนเหนือของลอสแอนเจลิสในสหรัฐอเมริกา บ้านถูกเผาไปหลายหลังรุนแรงมาก ส่วนยุโรปอากาศหนาวจัด เป็นความหนาวที่หนาวที่สุดในรอบร้อยปี น้ำมันเชื้อเพลิงจะขาดแคลนไปทั่วโลก เกิดความวุ่นวายและอุบัติเหตุอันร้ายแรง สิ่งที่น่าวิตกคือ ภัยธรรมชาติจะเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน ยุโรปจะมีปัญหาสไตร์การหยุดงานของกรรมกร และเกิดรถไฟชนกันคนตายนับสิบ และบาดเจ็บจำนวนมาก ระวังปลายเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปัญหาชายแดนไทยกับพม่าจะก่อให้เกิดผลกระทบกระทั่งอย่างรุนแรง มาดูกันว่า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ในช่วงเดือนนี้ดวงดาวต่างๆ ที่จะเข้ามาแง่มุมกับราศีแห่งประชาธิปไตยเมืองไทย ยังไม่มีอะไรปลอดโปร่งขึ้น จะมีสัญญาณบางอย่างบ่งบอกว่าผู้ใหญ่ในแผ่นดินของเราจะเป็นอันตราย มีผู้ปล่อยข่าวทำลายชาติ คนดีจะถูกคนพาลข่มเหง บุคคลรักชาติจะถูกปั่นหัวให้ทำลายกันเอง อาจจะทำให้เกิดการใช้กำลัง รัฐบาลประกาศกฎอัยการศึก ผู้คนล้มตายไปเป็นจำนวนมาก นายกรัฐมนตรีถูกทำร้าย หน่วยรักษาความปลอดภัยจำเป็นต้องเอาใจใส่กวดขันกันเป็นพิเศษ ผู้มีอำนาจในแผ่นดินจะอวสาน ผลของการโคจรของดวงดาวยังคงอยู่ในระยะหน้าสิวหน้าขวานคับขัน และมีความแตกแยกความยากแค้น ความไม่กลมเกลียวกันระหว่างพรรคหมู่คณะ และบุคคลในทุกสาขาอาชีพ วงการสงฆ์ไม่สู้ดีนัก มีเรื่องมัวหมอง บุคคลสำคัญเจ็บป่วยขุนนางกังฉิน หรือฝ่ายอันเป็นปรปักษ์กับบ้านเมืองจะกำเริบเสิบสาน บ่งถึงความตึงเครียด รัฐบาลจะเผชิญหน้ากับปัญหาสำคัญ มือที่สามจะยุยงให้เกิดการสไตรค์ การหยุดงานสร้างความปั่นป่วนให้กับหุ้น และยังตกต่อเนื่องกันไป ภาวะการเงินตึงตัว เราจะเสียเปรียบทางการค้ากับต่างประเทศ เป็นหนี้สินมากมาย ผู้ปกครองประเทศควรเตรียมตัวรับสถานการณ์ให้ดี ตลาดหุ้นเจอกับภาวะคับขัน ตกเป็นทองร่วง ร่วงหล่นไม่หยุดตลอดเดือน จะสูญเสียบุคคลสำคัญของโลกไปในระยะนี้ เป็นนิมิตร้ายแห่งโลก ย่อมจะวุ่นวายไปทั่ว จีนแดง อินเดีย พืชพันธุ์ธัญญาหาร จะประสบกับความเสียหายอย่างหนัก เนื่องจากเกิดอุทกภัย รัสเซียจะมีการประดิษฐกรรมแปลกๆออกมาอวดชาวโลก เกิดความวิบัติความยุ่งยากแก่หมู่เกาะอังกฤษ เกิดลมหนาวอย่างรุนแรงที่สุดพัดกระหน่ำอังกฤษเป็นเวลาหลายวัน ฝูงชนชาวจีนชุมนุมจำนวนแสน เรียกร้องขับไล่สหรัฐ และที่กรุงบาร์เซโลนาแห่งสเปน ก็มีผู้ชุมนุมมาเป็นม็อบมหึมาร่วมขับไล่เช่นกัน คำทำนายของนอสตราดามุสเมืองไทย